วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่
มีเสื้อผู้ยังกล้วยทำไงดีหรอ
เราไปถามครูกันไป
ไป ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเออถ้าเกิดว่าเสื้อเปื้อนยางกล้วยเราต้องทำยังไงครับ
อ๋อแล้วเปื้อนนานยัง
เปื้อนเมื่อตะกี้เนี่ยครับ
อ๋อถ้าเปื้อนไม่นานก็เอาที่หอเรามีน้ำมะนาวไหม
มีครับ
อ๋อมีน้ำมะนาวหรือมะนาวสด
มะนาวสดครับ
อ่างั้นเอาดีเลยครับเอามะนาวนะครับเอาฝานเสร็จแล้ว บีบน้ำมะนาวใส่ตรงรอยเสื้อเปื้อนตรงรอยยางกล้วยนะ
ครับ
แล้วเราก็ขยี้ สักประมาณหนึ่งนาที
ครับ
แล้วก็นำไปซักกับผงซักฟอก
ครับ
แล้วก็ซักน้ำเปล่า แค่นี้ก็
ครับ
คราบของยางกล้วยก็หายไปนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ใช่ใช่ไหม
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้าย
<laughs>